ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ สิบสี่ วีค เวลาไอจามอ้วก ปัสสาวะไหลตลอดเลยค่ะ ปกติไหมคะ ท้องแรก ท้องสอง คลอดก่อนกำหนดค่ะ
ช่วงถามมาตอบไปกับ DrJim
ตอนนี้ตั้งครรภ์ สิบสี่ สัปดาห์ ก็คือขนาดมดลูกประมาณ สิบสี่ สัปดาห์ หรือประมาณ สาม เดือนกว่าๆ อาจจะสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ ในอุ้งเชิงกรานของผู้หญิง ก็จะประกอบด้วยมดลูก จะประกอบด้วยกระเพาะปัสสาวะ จะประกอบด้วยลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย มันชื่อ sigmoid colon กับ rectum เขาจะอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม พอเริ่มมีการตั้งครรภ์ อายุครรภ์ประมาณตั้งแต่ สี่ สัปดาห์ หก สัปดาห์ แปด สัปดาห์ เขาจะฟิตอยู่ในอุ้งเชิงกรานพอดี ดังนั้นในช่วงนี้เองคุณแม่จะเริ่มมีปัสสาวะถี่ขึ้น พอโตขึ้นโตขึ้น เวลาไอหรือมีแรงดันในช่องท้อง เจ้าตัวมดลูกเนี่ยก็อาจจะมีผลไปดันเอากระเพาะปัสสาวะทำให้ปัสสาวะเล็ดออกมาได้ เดี๋ยวพอขนาดมดลูกโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ ก็จะหมดปัญหานี้ไปครับ เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะอยู่ในอุ้งเชิงกราน ส่วนตัวมดลูกขึ้นมาอยู่ในช่องท้องประมาณนี้ครับ
สามารถติดตามสาระดีๆ ได้หลายช่องทาง ทั้งทาง YouTube และ Facebook
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม DrJim สิคะ